ปัญหาเรื่องบ้านมีมานานแล้ว
13
น้ำซึม ใช้จระเข้เฟกชิล
รั่วน้ำ
น้ำรั่ว ใช้จระเข้ปลักอุดรูรั่วได้ขณะน้ำไหล
มวยใส
ไม่สวยใช้สีจระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์
เบื้องกระเบียน
เปลี่ยนกระเบื้อง ใช้จระเข้ทองกาวซีเมนต์ปูทับได้เลย
ปั๊บกันลาดง
ป้องกันราดำใช้จระเข้พรีเมียมพลัส
พื้นลื่น
พื้นลื่นใช้จระเข้กันพื้นลื่น
ก็ใช่ว่ากูจะทำ
ขี้บ่นใช้จระเข้กันขี้บ่น นวัตกรรมก่อสร้างความสุขจระเข้มาตรฐานอเมริกา